โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะอีกแล้วนั่นเอง เรามาอยู่กับกิจกรรมใหม่นะคะที่ อาร์ วี เนี่ยเขาอัปเดตเข้ามาค่ะทุกคนเป็นกิจกรรมตามล่าหาสกินนะคะ สกินลดราคากว่า ห้าสิบ สกิน มีทั้ง Miracle มีทั้งสกิน Esteem ด้วยนะ การันตีสะสมเหรียญแลกชิ้นส่วนอันสุดท้ายรับสกินทันทีค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตามล่าหาสกินนะคะ Enjoy ขอแวะเติมคูปองกันก่อนนะคะที่แฟนเพจนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกมค่ะ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะมีราคาที่ถูกที่สุดและก็แบบจุกๆนะคะ ที่เขาอัปเดตราคามาใหม่ ง่ายๆค่ะทุกคน เพียงแอดไลน์ไปที่ แอท โกลเด้นเติมเกมนะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ และเขาก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายค่ะ หากใครที่สนใจ Enjoy ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะทุกคน
โอเคนะทุกคนหลังจากที่เราเติมคูปองกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะและสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะเพจของ Golden เติมเกมเนี่ยเขาไม่ได้เติมเกมแค่อย่างเดียวนะเขามีกิจกรรมสุ่มแจกคูปองกันด้วยทุกคนสำหรับใครที่สายฟรีนะคะไม่ควรพลาดค่ะทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะมาค่ะทุกคนเรามาดูกิจกรรมนี้กันดีกว่าว่าจะคุ้มหรือเปล่านะกดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะรอบนี้ Enjoy เติมคูปองไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คูปองนะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจกติกาในเกมนี้ทุกคนเราสามารถเข้ามาอ่านในตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ Enjoy เนี่ยอ่านคร่าวๆมาแล้วทุกคนก็เป็นการสุ่มค้นหาชิ้นส่วนสกินที่เราต้องการนะคะก็สะสมให้ครบ ห้า ชิ้นนะคะสามารถแลกรับสกินได้ทันทีนะทุกคนแต่ว่าแนะนำสะสมชิ้นส่วนทีละหนึ่งสกินนะคะจะง่ายกว่านะที่เขาระบุไว้ตรงนี้นะคะเราสามารถสุ่มสกินได้สูงสุดแค่สามสกินเท่านั้นค่ะทุกคนมีสุ่มอยู่สองแบบนะคะแบบแรกคือเป็นการสุ่มปกตินะคะตรงนี้ค่ะทุกคนสำหรับการสุ่มแบบปกตินะคะจะมีสกินระดับ limited สีส้มเท่านั้นนะคะจะใช้แค่เก้าคูปองค่ะทุกคนแล้วเราก็จะได้หนึ่งเหรียญด้วยนั่นเองแล้วก็สุ่มอีกแบบนะคะเป็นสุ่มแบบพิเศษนะคะตรงนี้เลยทุกคนก็จะมีสกินระดับ Miracle Ultimate นะคะ Esteem อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าจะเสียทีละสิบเก้าคูปองนะคะต่อหนึ่งครั้งนะแล้วเราก็จะได้สองเหรียญนั่นเองแต่ Enjoy เนี่ยจะเลือกสุ่มแบบพิเศษนะคะ ก็ขอกดไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะสำหรับสุ่มครั้งแรกนะคะทุกคนจะไม่เสียคูปองนะคะก็กดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะอยากได้สกินนั้นๆนะคะทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ Enjoy เนี่ยขอเลือกเป็นสกิน Miracle แล้วกันนะคะรู้สึกว่าจะขาดของนาคลอสค่ะทุกคน สำหรับ Esteem แล้วก็ Ultimate เนี่ย Enjoy มีครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ไหนเอ่ย Miracle ของนาคลอสนะคะเจอแล้วทุกคนนี่ค่ะตัวที่สามเลยนะคะสามสิบเก้าคูปองนะคะงั้นขอลองกดไปเลยละกัน นี่ไงยืนยันค่ะ ได้มาแล้วนะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็คือสุ่มไปอีกนะคะจะเสียทีละสิบเก้าคูปอง จัดไป ไม่มานะคะ ไปกันต่อ โอ้โหยังไม่ออก ยังไม่มา ก็ยังไม่มา อือหือ นี่ไงมาแล้วนะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็กดไปเลย เรียบร้อยค่ะทุกคน คือเราต้องสะสมให้ครบห้าชิ้น ตอนนี้เรามีสองแล้วนะคะ เดี๋ยวขอมาดูช่องนี้หน่อยละกันนะ สำหรับช่องแรกสกินนะคะทุกคน นี่ไง สองทับห้านะคะ เราก็กดไปอีกนะ สุ่มทีละสิบเก้าคูปอง จะคุ้มหรือเปล่า ยังไม่มานะ ต้องดูดีๆนะคะทุกคน โอ้โห อือหือ แล้วดูดิ แล้วแบบสกินอื่นมันแบบมาทีเดียวสองอันอย่างเงี้ย มันก็ต้องคุ้มดิ ถ้าใครยังไม่มีนะ แล้วนาคอสเรายังไม่มาทุกคน โอ้ยออกยากมากโอ้โห กดไปหลายเหรียญแล้วเนี่ย ยังไม่ออกเลยตัวที่สามนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ละวะ นาคอสไม่ออกทุกคนมันเป็น แต่ว่ามันเป็นสกินระดับ miracle เลยนะ โอ้โห คูปองจะพอไหมเนี่ย มาเดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆนะคะมาแล้วค่ะทุกคน ตัวที่สามนะคะ กดไป ถือ กดไปกันต่อค่ะทุกคน เฮ้ย มาแล้วตัวที่สี่มาไวมากนะคะ นี่ไง สามสิบเก้า คูปอง สี่ตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ ไปกันต่อค่ะทุกคน ชิ้นสุดท้ายขอเถอะนะ เพราะว่าเหลืออยู่ สี่ร้อย กว่าคูปองนะคะ จะเจอไหมอ่ะ เฮ้ย นาคลอส นาคลอส ขอเถอะทุกคน ถ้าได้สกินนี้นะ ก็คือจะได้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย คูปองเลยนะคะ เฮ้ย แต่มันยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้ my god เฮ้ย อะไรครับเนี่ย คูปองจะหมดก่อนนะดิ ชิ้นสุดท้าย เฮ้ย ทุกคน คูปองจะหมดแล้วนะคะ ไม่มาจริงดิ ให้ตายเถอะ เฮ้ย ไม่นะ ไม่น่าพออ่ะทุกคน หมดแล้วจริงๆ <laughs> คูปองไม่พอนะคะ แต่เราได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะคะ แต่ skin นาคอสเนี่ยใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ เอาจริงๆป้าถ้า enjoy เข้ามาดูก่อนนะ ว่ามันใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ เราก็จะไม่ใช้คูปองจนหมดนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ดูก่อนไง โคตรเอ๋อเลยนะคะ จังหวะนี้ก็ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราก็ใช้ไปเลยกับ skin ของนาคอสตัวนี้ เรียบร้อยนะคะ โอเคนะทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ย Enjoy ถือว่าคุ้มนะสำหรับคนที่ไม่มี skin นะคะ ถือว่าคุ้ม เพราะว่า Enjoy เนี่ยมี skin เกือบครบแล้วไงทุกคนสำหรับ Limited สีส้มก็เกือบครบแล้วเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราได้ skin ของนาคอสระดับ Miracle มาตัวหนึ่งนะคะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย คูปองค่ะทุกคน เมื่อกี้กดสุ่มแบบปกติไปนะคะ เสียไปแล้ว เก้า คูปองนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ลองเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยคุ้มกันหรือเปล่าคะทุกคนคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันได้นะ หมดไปกี่คูปองได้กันกี่ skin ทุกคนก็พูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราได้ skin มาแล้วนะคะ แต่ว่าแลก skin ก่อนนะคะ ตรงนี้นะ นี่เลยกดไป ยืนยันนะคะ ได้เป็นที่เรียบร้อย อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะของการรับ skin นั่นเอง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดู skin ที่เราได้มากันดีกว่านะ ว่าจะสวยสักแค่ไหน นี่นะคะ ทุกคนรางวัลจะอยู่ในซองจดหมายนะคะ กดรับไปเลยค่ะ
Don't blame fate for your mistakes.
นี่ค่ะทุกคน skin ของนาคอระดับ Miracle นะคะ โคตรเท่เลยอ่ะ เอาจริง หล่อมาก ได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะคะ เท่อะจริงเท่เท่เราหล่อเลยอ่ะ
I'll remove all obstacles from my path.
นี่ค่ะทุกคนดูกันเต็มๆอีกสักหนึ่งรอบนะคะ กดสวมใส่ไปดิเออ รออะไรล่ะ เป็น skin ระดับ Miracle นะคะ เป็น skin Celestial Thunder Bringer Nakroth นะคะ ทุกคนชื่ออ่านโคตรจะยากเลยนะคะ ก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคนก่อนจะจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ skin ของนาคอสกันดีกว่านะ
There is no mercy in war.
โอเคค่ะทุกคนเรามาดู skin ของนาคอสกันดีกว่านะคะ เป็น skin ระดับ Miracle นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันต้องอลังการแน่นอนนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ Enjoy ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ รู้สึกว่ามันเล่นยากค่ะทุกคน เรามาดู skill แรกกันดีกว่านะ เป็น skill ลอยขึ้นนะคะ ก็
No one can contest me.
จัดไปก่อนเลย โหสำหรับเอฟเฟกต์นะทุกคน คิดว่ายังไง Enjoy คิดว่ามันสวยนะ ไม่ว่าจะเป็น Miracle ตัวไหนเนี่ย สวยทุกตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ skill ที่สองก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เอาจริงๆมันก็สวยเลยนะคะ เอฟเฟกต์ของมัน ประมาณนี้ โอ้นี่ขนาดแบบตีธรรมดานะทุกคน ก็สวยแหละมั้งนะ โอเคทุกคนเรามาดู ulti กันมั่งดีกว่านะ โห สายฟ้าฟาด อือหือ อลังการงานสร้างของจริงที่แท้ทรู ประมาณนี้ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ มีเอฟเฟกต์สกิล เอฟเฟกต์สกินที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็มีเสียงฮีโร่ที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ เรามาดูท่าวาร์ปกันดีกว่าทุกคน โห คืออะไรอ่ะ ขี่กวางใช่ไหม น่าจะเป็นกวางนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน
Abandon knowledge, for it will give you nothing.
คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ หากชอบเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะทุกคน เอาไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ Enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ